มาแล้วครับ กระสูบตัวแรกของวันครับนี่ครับผม โอ้ยครับนี่ครับวิชา เอาขึ้นเลยครับโอ้ยค่อยเลย โอ้ระเก็ดระเก็ด ขึ้นพร้อมกันเลยครับสามแต้มครับ สามแต้มครับ โอ้โหชอบแก่ๆปลามันโอ้ยโดนครับโอ้ใช้ใช้ได้ครับวิ่งเลยครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้น่าจะไข่ครับ โอเคครับผม โดนครับโอ้โหโดนครับ โอ้โหมุดครับมุด สวัสดีครับนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กำลังเดินทางเข้าหมายครับไป หาตกปลากระสูบครับทะเลน้อยครับเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับ โอ้ยโอ้ยเขารอตัวนู้นเขารออีกตัวครับ อ้าวไปไหนแล้วครับ ปลาหลุดหรือยังครับ มาแล้วครับ กระสูบตัวแรกของวันครับนี่ครับผม โอ้ยครับนี่ครับวิชา เอาขึ้นเลยครับโอ้ยค่อยจะใช้ตัวนี้นะ เป็นไปได้ไหมตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเมียครับ สวยครับประมาณสามขีดครับ ดีครับ ท้องป่องครับน่าจะ ท้องครับตอนนี้ นี่ครับกัดกัดสูบอ่ากัดสปูนนรกครับนู่นเจ้าของ ค่ายอยู่ครับเจ้าของค่ายมาเองครับ ไปไหนนี่ได้เลย โอ้ยโอ้ย ติดอะไรนู่นเลย ติดปักตบ ปลาลุดเลย ปลาลุดแล้วก็เหลือแต่ผักตบแล้ว โอ้ยังหางแดงอยู่ครับ ปลายังอยู่ครับ ผักตบก็มาด้วยครับ ตัวเดียวครับ โอ้ยกไม่ขึ้นครับ หนักครับ หนักเกินครับ ยาวจังปลาตรงนี้ โอ้ฟาวครับติดข้างนอกครับ ฟาวครับ ติดข้างนอกครับ
แต่ไม่น่าแต่มันนั่นนะ
ไม่น่าไม่น่าติดน้องปัก นี่ครับ สูบครับ เอ้ริมศาลานางเรียมครับ โอเคครับผม เหยื่อสปูน นรกครับ เอ๊ะฟ้าไทยโชว์ทุกที่เลย โอ้เราเก็บเราเราเก็บ ไอ้บัวไหนบัวไหนลูกมันโอ้ย ไอ้ตัวไหนกูนี่ลูกกลางลูกกลาง ลูกลูกกลางเดี๋ยวเราว่างบัว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ จะได้กระโชด ขึ้นพร้อมกันเลยครับสามแต้มครับ สามแต้มครับ โอ้โห คนละแต้มคนละแต้มครับ หนีไปไหนครับกลับมาจนได้ แอบเข้าไปในกอบัวแป๊บเดียวโดน มาสามตัวพร้อมเลยเอ้า ปลดต้นไหนแล้วครับ ตีใหม่แล้วครับปลดเร็วครับ ไอ้เกียร์ตีไว้ไปเร็วด้วย เอาแล้วครับ ผมโปรทุกทีครับโปรยะลิงครับ อย่างเลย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  แต่ของผมไม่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 ก้มเลย ขึ้นน้ำมันเลย ตัวเดียวกัดตัวเดียวหายโอ้ยโอ้ขึ้น ปลาไปโอ้ยโดนครับโอ้ใช้ใช้ได้ครับวิ่งเลยครับตัวนี้ โอ้โหวิ่งปุ๊ดเลยครับโอ้ย โอ้ยมา โอ้ยดุมากครับตัวนี้ แรงดีมากครับกระถูก โอ้ย สวยครับ แมวชอบครับไซนี้แมวชอบครับ ไซนี้ไซนี้แมวชอบครับ โอ้ตัวนี้น่าจะไข่ครับ โอเคครับผม ตีต่อครับ โดนครับโอ้โหโดนครับ โอ้โหมุดครับมุด มุด มุดครับ ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ โอ้โหนี่ต้องเอาไซส์แบบนี้ แบบนั้นเล็กเกินไม่เอา โอ้ยโอ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อืม
ว่าไงครับเราสองคนคุณพี่ครับ
อ๋อ โอเคครับรอบ แต้มสุดท้ายครับรอบค่ำครับ โอเคครับผม อ่า <laughs> โอเคครับผม ว่าโอ้โหโดนครับโอ้โหโดนโดนไปเถอะ โดนครับ โอ้ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้หนักครับหนักครับ มาเดี๋ยวไปตายแล้วป่ะตู้ โอ้โห ลงปุ๊บกัดปั๊บอู้ แน่แน่แน่ถ้วยถ้วยเนี่ยถ้วย เดี๋ยวครับน่าจะเป็นเอ้ารอบนี้ติดกระเป๋าครับรอบก่อนติดกระสอบครับ เปอร์อยู่ไหนครับ gripper อ่า นี่ครับ รอบค่ำครับค่ำแล้วครับ ยังกัดอยู่ครับ โอเคครับผม ช่วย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 นะ